สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เปิดราคา อเมริกันบราห์มันเลือดร้อย แบบแพ็คคู่ แบบยกคู่นะพี่น้องครับ <coughs> เน้นนะครับว่า <coughs> ขายพร้อมกันนะครับไม่ขายแยกนะฮะ เดี๋ยวราคาเนี่ยจะบอกไว้ช่วงท้ายนะครับผม เอาละครับมาทราบพิกัดกันก่อนเลยนะฮะว่าวัวอยู่ที่ไหนนะครับพิกัดตรงนี้คือนะครับ อยู่ที่ มาบตาพุธ จังหวัดระยองพี่น้องครับเบอร์โทรตามที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับผมเหมือนเดิมครับวันนี้ท่านเจ้าของวัวนะฮะ ไม่ ประสงค์ที่จะออกสื่อนะครับก็เลยมอบหมายหน้าที่ให้พูดจาภาษาวัว ดำเนินการแทนนะครับจัดการแทนนะฮะ ในเรื่องของการซื้อขายการตกลงราคาจนถึงขั้นตอนการจัดส่งเลยทีเดียวพี่น้องวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของวัวนะครับที่ มอบหมายแล้วก็ไว้ใจนะครับให้พูดจาภาษาวัวเนี่ยนะฮะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้วันนี้นะครับ เอาละครับผมมาดูตัวแรกกันเลยนะฮะ ตัวแรกคือ ตามใบเพชรนะครับผม มีด CN 54 นะครับเนี่ยแหละฮะที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยครับ CN 54 นะฮะเกิดเมื่อวันที่ 24 เดือน 5 2021 นะครับ อายุ ประมาณ 15 เดือนพี่น้อง นี่คืออเมริกันบราห์มันเลือดร้อย 15 เดือนนะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นลูกของ อาคิติโตนะฮะ HK 635แม่คือ CN 22 นะครับผม สายบนก็คือคุณปู่ของเขาก็คืออาคิติโตนะฮะ HK 920 พี่น้องครับ สายตาก็คือสายล่างนะฮะเป็น สาย SK พี่น้องครับวัวไม่ติดกลมนะครับผมนะฮะข้อมูลนี้จากใบเพชรนะครับ ทีนี้มาดูเนื้อดูตัวของวัวเลยนะครับวัวตัวนี้เนี่ยสาย HK เนี่ยพี่น้อง จุดเด่นเลยคือความสูงมาก่อนเลยอันดับแรกเลยนะฮะ สูงประมาณ145บวกตัวนี้ นะครับ เมื่อวาน ท่านเจ้าของวัวได้มีการวัดไว้คร่าวๆแล้วนะครับ140ถึงแน่นอนรับประกันนะฮะเพราะวัวมันไม่ค่อยนิ่งให้ยืนวัดเท่าไหร่แต่เจ้าของวัวบอกว่าน่าจะ145ได้นะครับผม แข้งขาไม่ต้องห่วงฮะเนี่ยฮะแข้งขายาวสวยกระดูกใหญ่นะฮะโครงสร้างดีลำตัวดีเหลี่ยมตัวสวยที่สำคัญคือ โบ๊ทเข้มมากตัวนี้พี่น้องนั่นแหละครับดูใบหน้าใบหูนะครับใบหน้าสวยเรียวนะครับหัวนี่แหลมสวยเลยนะฮะแต่อันนี้ต้องยกเครดิตให้คนทำเขานะครับผม ใบหูดำนะครับ ใบหูดำเกือบทั้งใบเลยพี่น้องเนี่ยฮะเป็นใบที่สวยมากๆนะครับสำหรับใบหู แข้งขาดีเลยทีเดียวตัวนี้เนี่ยฮะดูเอาเลยครับ สีแดงเข้มนะฮะผม นะฮะสาย HK ไม่ต้องห่วงครับผมในเรื่องของความใหญ่ความยาวความสูงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูช่วงท้ายอีกนิดนึงครับผมนั่นคือเป็นช่วงท้ายของเขานะครับ เนี่ยแหละฮะลำตัวเต็มๆลำตัวทั้งหมดเป็นแบบนี้นะครับเหลี่ยมตัวสวยมากพี่น้องวัวอายุ15เดือนนะฮะสูงประมาณสัก145เลยตัวนี้นะฮะ แข้งขายาวนะครับหัวนม4หัวนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูท้ายอีกนิดนึงนะครับเพศดำนะครับนั่นแหละครับ โคนหางสวยนะครับขนหางสวยหางยาวมากตัวนี้นะฮะนู่นนะครับ นั่นนะครับพี่น้องเห็นแล้วนะครับผม CN 54นะครับผมอายุ15เดือนพี่น้อง สาย HK นะครับผม ราคาเดี๋ยว รอชมอีก1ตัวก่อนนะครับเดี๋ยวบอกราคาเป็นราคายกนะฮะเป็นราคารวมกัน2ตัววันนี้เปิดคู่กันนะครับ ต้องเน้นแบบนี้นะครับว่าท่านเจ้าของ ขอยกคู่ยกแพ็คเลยแต่ว่า ราคาวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าซื้อได้พี่น้องครับ เอา ในฐานะที่ผมเนี่ย เคยเห็นวัวมาก็อยู่พอสมควรนะครับพี่น้องครับถ้าลักษณะเนื้อตัวแบบนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าแยกไม่ต่ำกว่า 250,000 พี่น้องนะฮะ 250,000 วันนี้ไม่ขายครับผมนะฮะเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งแล้วสรุปราคาให้ฟังครับ ครับผมมาดูตัวที่2วันนี้นะฮะ ตัวนี้ก็อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ PK8 หมายเลข 11 นะครับผม เนี่ยแหละฮะ เนี่ยโลโก้ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยครับให้ดูโลโก้ก่อน เนี่ยฮะ PK8 หมายเลข 11 นะครับ เกิดเมื่อวันที่ 21 เดือน 1 ปี 2020 พี่น้อง อายุประมาณ 2 ปีกับ 8 เดือน นะครับผม เป็นลูกของ Winchester Magnum 999/3 นะครับ สายบนก็คือสายปู่ก็คือ HK Passport ตอง 7 พี่น้องครับ แม่ของเขาคือ HM 29นะฮะ สายตานะครับ IT 103 ล่างลงไปอีกก็คือ Passport 624 เอาละครับพี่น้องครับรายละเอียดอยู่ในใบเพชรทั้งหมดนะฮะ สามารถที่จะ add ไลน์ แล้วก็ขอดูรายละเอียดในใบเพชรได้ไม่ติดกรมนะครับผม ส่วนสูง ประมาณ 150 บวกเลยตัวนี้ นะครับ เหลี่ยมตัวลำตัว สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยพี่น้องดูเอานะฮะตัดหัวตัดคอออกเนี่ยก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยตะโหนกตั้งตรงกับขาหน้านะครับ แข้งขายาว ลำตัวยาว เหลี่ยมตัวสวยพี่น้องครับวัวมีลายนิดนึงนะครับเกิดจากสายพันธุกรรมของเขานั่นเองนะฮะ ติดโบ๊ทครบเครื่องเหมือนกันนะครับขลิบหูดำจมูกดำเพศดำนะครับ นมสี่หัวสี่เต้าชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนมนะฮะ นี่เลย นะครับนมครบนะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับผมเห็นแล้วนะครับหัวนมเล็กมากนะครับ สถานะ เป็นวัว ท้องว่าง นะครับผมยังไม่เคยมีลูกนะครับตัวนี้นะฮะ เนื่องจากว่าสายพันธุกรรมของเขาเนี่ย เป็นสัตว์ช้าไปนิดนึงนะครับแม่ของเขาเองก็เป็นสัตว์ช้า แต่พอได้ลูกออกมาแล้วเนี่ยเจ้าของบอกว่า ทีนี้เนี่ยก็ได้ลูกทุกปีเหมือนกันตัวแม่ของเขานะครับขายไปแล้วนะฮะ นะครับตัวแม่ขายไปแล้วนะครับผม สัตว์รอบหน้า ประมาณวันที่4วันที่5เดือน9นะครับผมนี่จับสัตว์ไว้รอไว้ให้เลยนะครับ รอบที่แล้วเนี่ย ใส่น้ำเชื้อแยกเพศเข้าไปพี่น้อง โดยที่คุณหมอไม่ได้ส่องกล้องดูนะครับไม่ทราบว่าน้ำเชื้อเนี่ยมีปริมาณที่เพียงพอหรือเปล่าหรือว่านะมีน้ำเชื้อที่ตายหรือว่าไม่แข็งแรง หรือเปล่าก็เลย ไม่ติดนะครับอันนี้ก็คือต้องเรียนข้อมูลตามตรงเลย นะครับข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อวัวของพี่น้องนะครับแล้วก็การประกันนะฮะของวัวตัวนี้นะครับ เจ้าของวัวบอกว่า ถ้าซื้อไปแล้วนะครับผสมไม่ติด สัก 3-4 รอบก็ได้ นะฮะ เอาวัวมาคืนเลย นะครับยินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ นะครับผมเอากันขนาดนั้นเลยนะฮะในเรื่องของการประกันนะครับ แต่ผม จะบอกพี่น้องว่าวัวตัวนี้ เป็นวัวเฟรมที่สวยมากนะครับ ส่วนสูง ลำตัวแข้งขาตำหนิ ไม่มีเลย นะครับผมนิดเดียวก็คือช่วงคอของเขาใต้คอของเขาจะมีลายนะครับนั่นก็คือเกิดจากสายพันธุกรรมนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ ราคา อย่างที่ผมได้บอกไว้เบื้องต้นก็คือเป็นราคาเหมาคู่แพ็คคู่นะครับเพราะว่า ท่านเจ้าของวัวเนี่ย ถ้าไปก็อยากให้ไปพร้อมกันเพราะว่าตอนนี้ มีแค่2ตัวแล้วนะครับก็คือไม่อยากจะแยกก็คืออยากจะให้ไปพร้อมกันนะครับ เฟรมวัวตัวนี้เนี่ยนะฮะเคยมีคนมาให้แล้ว 350,000 นะครับตอนนั้นเจ้าของบอกว่ายังไม่ต้องการใช้ตังค์ก็เลยยังไม่ขาย นะครับทีนี้วันนี้เปิดแพ็คคู่2ตัวพี่น้องราคาฟังไม่ผิดนะครับ 360,000 บาท 2 ตัวนี้นะฮะพี่น้องครับ พิกัดอยู่ที่ มาบตาพุดระยอง เบอร์โทรติดต่อตามที่ขึ้นให้ตัวนี้จุดเด่นคือปากใหญ่มากพี่น้องนะฮะวัวปากใหญ่กินอะไรก็กินกินเก่งนะครับ เลี้ยงลูกดีนะฮะตรงตามตำราเป๊ะเลยนะครับ2ตัวนี้นะฮะ 360,000 บาทเป็นราคาขายเพศดำสนิทนะครับนะฮะ หางสวยตัวนี้หางยาวเกือบถึงพื้นเลย นั่นแหละครับ หัวนม4หัวให้ดูไปแล้วนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ2ตัว 360,000 บาทราคาขายราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม นะฮะหลายคน FC ของพูดจาภาษาวัวเนี่ย ถามมาเยอะมากว่าเปิดราคารวมค่าส่งหรือไม่ ส่วนมากแล้วจะไม่รวมค่าส่งนะพี่น้องนะแต่ยังไงก็คุ้มพี่น้องครับ วัวเลือดร้อย2ตัว ตัวไม่ถึง 200,000 บาทนะครับรวมแล้วนะฮะถ้าถัวเฉลี่ยแล้วตกตัวละ 180,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยแหละฮะการรับประกันก็บอกไปแล้วนะครับว่า ถ้าผสมเอาไปผสมแล้วไม่ติด คืนได้เลยนะครับสัก 3-4 รอบนะครับผม วัวตัวนี้นะฮะผ่านการตรวจมดลูกตรวจรังไข่ จากหมอ เรียบร้อยแล้วนะครับหมอประจำคอกประจำฟาร์ม บอกว่า ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแค่ว่า อาจจะมาผสมไม่ตรงเวลา ด้วยนะครับในรอบที่แล้วนะฮะก็เลยยังผสมไม่ติดนะครับ ข้อมูลเป็นแบบนี้นะฮะยืนยันนะครับผมพูดจาภาษาวัว เป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับข้อมูลทั้งหมดทั้งมวล ของเกี่ยวกับตัววัวแล้วก็ข้อมูล ทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับราคาเจ้าของวัวเป็นคนตั้งขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ต้องเรียนพี่น้องตามตรงแล้วครับ เอาละครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่าสนใจนะฮะอยากจะมาดูตัวจริง อยากจะมาดูตัวเป็นๆที่คอกที่ฟาร์มยินดีเลยนะครับโทรนัดแนะแจ้งล่วงหน้านะฮะ นะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวเนี่ยฮะอีกตัวหนึ่ง เนี่ยครับตัวนี้สวยมากพี่น้องเนี่ยฮะหัวแหลมนะครับจมูกดำใบหูดำเป็นวัวสาวอายุ15 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ เน้นย้ำนะครับทุกตัว มีใบเพชรครบนะครับผมใบเพชรผมจะขึ้นตรงหน้าจอโทรศัพท์ให้นะฮะแล้วก็ถ้าอยากดูชัดๆดูตัวจริง ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลย ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ